เอายัง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวฟ็อกจะขึ้นไปเล่นเอ่อลานลานสโนว์นะครับนี่ แต่ตอนนี้อากาศหนาวมาก โอเคเดี๋ยวตามมานะครับ รับรับรับบอร์ดสไลด์ก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายตรงนู้นแล้วกัน ไปแล้วครับ ส่วนแท่นนี้นะครับเอาไว้แบบสไลด์สไลด์สไลด์เบาะไปเลยนะครับเหมือนที่เราไปเที่ยวเมืองนอกนะฮะเราสไลด์ตรงนี้ขึ้นไปเลยเหมือนที่เราไปไปเราไปลานสกีนะครับ แล้วก็มามาไว้ตรงโซนนี้แล้วก็ลากขึ้นไป หนาวครับหนาว โอ้โห หนาวมาก นิ้วนี่แข็งเลยอ่ะ โอ้ยตกเอ้า โอ้โหหนาวมาก อ้าว อันนี้ฟอกได้ลานของฟอกแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โห เจ็บก้น เพื่อนๆมาเล่นก็ระวังเลยนะครับมันเจ็บก้นนะครับ โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆ เสียวเหมือนกันนะครับ
เอาด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดของความเสียวเลยครับเพื่อนๆ ทีแรกฟอกก็นึกว่าจะไม่เสียวมาก เล่นไปเล่นมาโอ้โห สุดยอดของความเสียวครับ อ่ะโอเค